อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุมศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด เคลียร์ปมวันนี้ผมจะคุยกับพี่น้องมุสลิมของผมนะครับในเรื่องราวการบิดเบือนโจมตีใส่ร้ายใส่ความ ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนบิดบิดเบือนเบือนนะครับ หลักธรรมคำสอนของศาสนาอิสลามนะครับว่าเราเป็นมุสลิมควรตั้งสติกันยังไงนะครับพี่น้อง อย่าได้ตอบโต้ในทางเลวร้ายนะครับอย่าได้ตอบโต้ในทางเลวร้ายอย่าทำร้ายใครทั้งคำพูดและการกระทำอย่าได้ทำร้ายใครนะครับอดทนซอบาร์นะครับอดทนให้เหมือนกับนบีนูฮ์ก็โดนนบีอิบรอฮีมก็โดนนบีมูซานบีอีซานบีมุฮัมมัดนบีของพระผู้เป็นเจ้าที่ประกาศศาสนานี้โดนหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเราซึ่งเป็นมุสลิมก็อาจจะโดนไปบ้างนะครับในยุคปัจจุบันนี้แต่ก็ไม่ต้อง ตกใจมากนะครับไม่ต้องลนลานมากเพราะว่าศาสนานี้เป็นศาสนาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทำให้รัศมีของพระองค์นะครับใสสว่างนะครับแล้วก็มีชัยชนะเองในที่สุดนะครับ ประเด็นวันนี้ที่ผมอยากจะคุยกับพี่น้องก็คือเป็นประเด็นที่น่าคิดอีกประเด็นหนึ่งก็คือผมนั่ง พิจารณาดูผมบอกว่าจริงๆแล้วพี่น้องครับ ผู้คนกลุ่มคนที่เขาโจมตีอิสลามหรือว่าบิดเบือนอิสลามและก็พยายามหาเรื่องกับศาสนาอิสลาม โดยการใช้ป้ายนู่นป้ายนี่ป้ายก่อการร้ายป้ายไม่ดีต่างๆที่ใส่ให้เนี่ยนะครับ ผมหันกลับมามองผมมองว่าจริงๆแล้วในศาสนาของเขาเองก็มีปัญหามากมายนะทำไมเขาต้องมายุ่งมาข้องแวะกับศาสนาของเพื่อนด้วยพี่น้องว่ามีไหมศาสนาอื่นๆศาสนาของเขาเองนะครับ ศาสนาของเขาก็มีปัญหาเยอะนะครับผมมองดูทั้งปัญหาในเรื่องของการนำมาปฏิบัติหลักธรรมมาปฏิบัติเอาศีลมาปฏิบัตินะครับง่ายๆอย่างศีลห้านี่ผมว่าคนไทยของเราเนี่ยที่นับถือศาสนานั้นนะครับ สามารถปฏิบัติได้สักขนาดไหนเนาะถ้าเกิดว่าสามารถปฏิบัติได้มากๆเนี่ยนะครับได้หลายคนเนี่ยผมว่ามันจะตรงๆกับคำสอนของอิสลามเราหลายข้ออยู่นะถ้าเขาสามารถปฏิบัติตามศีลห้าได้ในระดับคนปุถุชนพื้นฐานนี่ที่เป็น ศาสนิกของแต่ละศาสนานี่ผมเชื่อว่าเราจะไปกันได้นะเรามองอะไรตรงกันอ่ะ มันคงจะไม่มีเหล้าสุรายาเสพติดพ่านอ่านเอ มากมายอย่างปัจจุบันนี้หรอกเพราะว่าเราทุกคนช่วยกัน นี่บางทีเราก็เจ็บหัวเหมือนกันว่าในสังคมมุสลิมแท้ๆนะครับสังคมมุสลิมเกือบ 100% ยังมีร้านขายเหล้าอยู่ที่ตามสี่แยกตามที่ร้านรวงต่างๆมันมีขายไข่วะเซเว่นอีเลฟเว่นที่อยู่ในปักหลักอยู่ในสังคมมุสลิมแท้ๆเลย ยังมีขายเหล้าและก็ไม่ใช่ขายไม่ได้นะขายได้ด้วยมันยังไงนะครับถ้าหากว่าเราช่วยกันรณรงค์จริงๆนะครับเอาศีลข้อหนึ่งที่บอกว่าเรื่องของสุราเมรัยนี้มาปฏิบัติกันจริงๆนะครับเอาหลักธรรมคำสอนของศาสนาจริงๆมันน่าจะพูดง่ายกว่าไหมการที่เราจะมีร้านสักร้านหนึ่งแล้วบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ให้ขายเหล้านะพอไปพิงศาสนา คริสต์ก็ห้ามไปพิงศาสนาพุทธก็ห้ามศาสนาอิสลามก็ห้าม นะครับหลักธรรมคำสอนของศาสนาทุกศาสนาเพราะคนในสังคมมันก็มีศาสนากันทุกคนแหละนะครับถ้าทุกคนหันมาเคร่งกันเนี่ยผมว่าไอ้พวกประเภทนี้มันจะขายไม่ได้นะพอขายไม่ได้ปั๊บมันก็จัดการง่ายขึ้นเนี่ยแต่ที่มันลำบากเนื่องจากว่าไม่ค่อยตรงกันเลยแหละในเรื่องของการผิดประเวณีทำไมในเรื่องของการผิดประเวณีนะครับการทางเพศต่างๆนี่มันเป็นเรื่องบาปในทุกศาสนาแต่ทำไมพวกนี้ยังมีอยู่พวกหมอนวดพวกอะไรยังมีอยู่ทำไมหญิงหากินยังมีอยู่ ทำไมไม่หาช่องทางในการที่จะปราบปรามหรือว่าหาช่องทางสร้างอาชีพใหม่ให้กับพวกเขาโดยถือว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ผิดศีลธรรม ทำไมมันยังมีอยู่วะ นะครับคือก็แสดงว่าคำสอนในศาสนาเนี่ยมีแต่มันก็ไม่ตรงกันในเรื่องของการนำมาปฏิบัติจริงอันนี้ครับเพราะนั้นในแง่ของการปฏิบัติผมก็เลยมองว่าศาสนาของเขาก็มีปัญหาในเรื่องของการนำมาสู่การปฏิบัตินะ แม้กระทั่งบรรดาผู้คนที่เป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาหรือผู้นำทางศาสนา นะครับอย่างถ้าเป็นเราก็เป็นโต๊ะอิหม่ามแล้วเนี่ยนะครับเป็นโต๊ะคอเต็บเป็นบีลานเป็นกรรมการมัสยิดแล้วเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องผู้หญิงบ้างยังมีปัญหาในเรื่องคอร์รัปชันบ้างยังไม่ความจริงถ้าหันไปจัดการเรื่องราวเหล่านี้นะครับให้มันถูกต้องให้มันดีแทนที่จะมาฟาดงาฟาดงวงว่าเพื่อนว่าศาสนาของเพื่อนนี่มันจะดีกว่าไหม โอ้มุสลิมชาวมุสลิมเคลียร์ปัญหาในเรื่องของพวกแกเองเถอะนะครับไม่ต้องมารบราเรื่องของเพื่อนหรอกไม่ต้องมาเที่ยวจาบจ้วงศาสนาของเพื่อนหรอกไม่ต้องมาวิเคราะห์แทนหรอกเว้ยเฮ้ยมึงว่าเรื่องของมึงเถอะมึงไม่ต้องมาวิเคราะห์แทนในเรื่องศาสนาของกูกูจัดการของกูเองถ้าเขาพูดอย่างนี้เราก็แต่เราก็ไม่ไปอยู่แล้วนะ ผมว่ามุสลิมที่จะไปจับจ้วงล่วงเกินหรือว่าไปวิเคราะห์ศาสนาเพื่อนผมว่าไม่มีนะหรือมีตรงไหนบ้างพี่น้องนะครับผมว่าในออนไลน์ผมก็ไม่ค่อยเห็นนะหรือเราเข้าไปไม่ถึงก็ไม่รู้แต่ในสังคมทั่วไปผมว่าพวกเราไม่ค่อยนั่นนะ มุสลิมเองเนี่ยอิสลามนี่ไม่ได้สอนให้พวกเราไปเที่ยวจับจ้วงล่วงเกินนะครับที่ไปละเมิดสิทธิของคนอื่นนะ ผมว่าไม่มีนะแต่พวกเขาชุดหนึ่งนะทำไมถึงปั้มกับศาสนาของเรามากนักผมก็ไม่รู้ว่ากินอะไรผิดนะครับแต่ในสังคมมุสลิมนี่ไม่ได้นะครับไม่ได้นะเราก็ต้องมาปั้มในเรื่องของเราเรื่องสังคมเรามีอะไรบ้างล่ะที่เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาจัดการเรื่องของการไม่ลงรอยในเรื่องแตกแยกกันเนี่ยเรื่องอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนปล้ำกันตั้งนานไม่เห็น นะครับเรื่องของการตีความองค์การบางองค์การเรื่องของการทำได้หรือไม่ได้เรื่องของบิดอะห์เรื่องของซุนนะห์เรื่องของเมาลิดเรื่องของพวกนี้พวกเรามักจะว่ากันด้วยเรื่องนี้แหละ และก็มาพูดคุยมาบางทีก็หนักไปถึงขั้นฮุกกลมว่าอันนี้ตกศาสนาไปแล้วนั่นไม่ตกศาสนาคือเอาเคลียร์ในวงเองก่อนเคลียร์ในบ้านตัวเองก่อน นะครับมุสลิมก็มาเคลียร์ในบ้านของตัวเองจัดทัพกันให้เรียบร้อยลูก5คนนะครับลูกคนหนึ่ง ซุนนะห์ลูกคนหนึ่งอาชัยรอลูกคนหนึ่งตับลีกลูกคนหนึ่งวาบีลูกคนหนึ่ง ไม่เอาศาสนา5คนว่าไป <coughs> มาเคลียร์ในนี้ก่อนได้ไหมเคลียร์ว่าเป็นไงเข้าใจยังไงมีอะไรที่เหมือนกันเอ้าเหมือนกันก็ทำให้ตรงกันนะครับวันไหนที่เราจะปิ้งปลาด้วยกันวันไหนที่เราจะเนื้อกระทะด้วยกันเราก็มากินร่วมกันแต่เวลาเรา ทำอะไรที่ไม่ตรงกันก็ถ้าหากว่ามั่นใจนักหนาแล้วในสิ่งที่เรามั่นใจแล้วก็ว่ากันไปนะครับลูกชอบรถ Honda ก็เอา Honda ไปคนนี้ชอบรถ ซูซูกิก็ซูซูกิไปคนนี้ชอบคาวาซากิก็คาวาซากิไปคนนี้ชอบ รถเรียกไม่ถูกนะครับรถจักรยาน รถถีบก็ว่าไป ก็ไหนๆก็เราก็ปักหลักแล้วว่าอันนี้ฉันมั่นใจฉันมั่นใจก็พอแล้วแหละหลังจากนั้นก็ทำกันไปปฏิบัติกันไปเอาสิ่งที่เราตรงเนี่ยมาปฏิบัติให้เหมือนกันเราไม่ใช่เป็นเจ้าของสวรรค์เราไม่ใช่เป็นเจ้าของนรกอัลลอฮ์เป็นเจ้าของสวรรค์เจ้าของนรกและเจ้าของศาสนาเพราะนั้นพระองค์จะตัดสินใจเองบางครั้งพระองค์อาจจะให้อภัยก็ได้ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจของเขาอย่าง 100% แต่ว่ามันผิดเป็นไปได้ไหมที่อัลลอฮ์จะอภัยให้ด้วยกับที่เขาบริสุทธิ์ใจเพราะเขาเข้าใจแค่นั้นน่ะเขารู้ว่านี่มันน่าจะถูกต้องแล้วบางทีอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้อภัยได้ในประเด็นเล็กๆน้อยๆปลีกย่อยเพราะนั้นไม่ใช่กงการอะไรที่เราจะต้องมารบมารามาเถียงกันจนกระทั่งว่าศาสนาต้องเป็นแบบที่ฉันคิดนะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเคลียร์ในสังคมมุสลิมถามว่าในขณะที่เราต้องเคลียร์เรื่องนี้กันในสังคมของชาวมุสลิมเราจะต้องมาเคลียร์กันเรื่องของยาเสพติดซึ่งเป็นเอกภาพว่าวันนี้สังคมของเรามีคนติดยาเสพติดเยอะไหมเยอะสังคมของเราวันนี้วัยรุ่นมีซีนามากไหมอาจจะมีมากขึ้นนะแล้วเราจัดการสังคมอันนี้ยังไงเป็นอันนี้เป็นความไม่ดีหรือว่าความผิดร่วมที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันไม่ว่าจะเป็นคนในอยู่ที่อยู่ในสำนักคิดแนวคิดแบบไหนเห็นพ้องต้องกัน เรื่องประเด็นนี้เรามาจัดการไหม แล้วก็เราจะไปพาดพิงศาสนาอื่นไปวิพากษ์วิจารณ์ศาสนาอื่นมีเวลาอีกเลยครับ เรายังมีเวลาพอที่จะไปทำไปยุ่งเกี่ยวกับศาสนาเพื่อนเหรอไม่ครับละกุมดีนุกุมวะเลียดีนศาสนาเขาก็ของเขาศาสนาของเราก็ของเราผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะสังคมมุสลิมไม่ก้าวล่วงศาสนาเขาเราก็มาจัดระบบสังคมเราแล้วในขณะเดียวกันพี่น้องเราก็จัดการสังคมของตัวเองอย่ามาพาดศาสนาเราดีไหมครับถ้าเป็นแบบนี้ดีครับตอบให้เลยทุกคนบอกว่าดีครับแต่ที่ไม่ดีก็คือมึงน่ะมันยุ่งเกี่ยวกับศาสนาของเราอันนี้แหละที่มันไม่เกี่ยวที่มันไม่หนุกกับตรงนี้แหละที่มันจะต้องคุยกันยาวๆเนี่ยเพราะตรงนี้แหละ เพราะคุณไม่พอเฉพาะคุณเนี่ยแต่คุณมาฟาดงวงฟาดงาใส่เราด้วยซึ่งมันก็เลยต้องชี้แจงแต่ชี้แจงด้วยอะไรด้วยปัญญาด้วยความศรัทธาก็ไม่ใช่ด้วยอารมณ์อีกนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องมุสลิมก็ให้ยืนหยัดมั่นคงในศาสนาและก็พยายามพัฒนาตัวตนของเราสังคมของเราให้เป็นคนมีคุณธรรมมีคุณภาพแล้วเผยแผ่ศาสนาของเรานะครับให้คนเข้าใจถูกต้องให้คนเข้าใจมูฮัมหมัดถูกต้องว่านบีมูฮัมหมัดเป็นคนแบบนี้ สุดท้ายผู้หญิงแก่ที่ผมอัดคลิปไปครั้งก่อนใช่ไหมที่บอกว่าผู้หญิงแก่คนหนึ่งรับอิสลามนะครับคนคนหนึ่งที่เคยโยนเยี่ยวอูฐขี้อูฐให้นบีก็รับอิสลามด้วยอะไรด้วยอัคลากด้วยมารยาทผมว่าอัคลากนำหน้าจริงๆนำหน้าเลยครับถ้าหากว่ามุสลิมเป็นคนที่ปรับปรุงอัคลากมารยาทดีใครจะว่าก็ว่าเถอะมันไม่ได้เป็นไปตามที่จริงเป็นเช่นนั้น แต่เวลาเขาบอกมุสลิมสกปรกพอมาสังคมเราสกปรกจริงพอบอกว่ามุสลิมนี่เป็นคนหัวรุนแรงพอไปดูคำพูดคำจาของเรามันฟังออกเป็นรุนแรงจริงนะครับฉุนเฉียวจริงด่าใช้คำหยาบๆจริง มันก็คำพูดของเขาที่บอกว่ามุสลิมรุนแรงมุสลิมป่าเถื่อนมุสลิมเก็บกดมัน ก็เข้าทางเขาแต่ครับแต่ถ้าเราอัคลักดีนุ่มนวลไว้ใช้ปัญญาใช้ศรัทธาอย่าใช้อารมณ์ใครจะมาโจมตีมันไม่เห็นเป็นจริงเลยก็บอกมุสลิมเถื่อนไหนล่ะมุสลิมเขามีเหตุมีผลบอกว่ามุสลิมเป็นคนที่รุนแรงไหนล่ะมุสลิมเขามีเหตุมีผล นะครับสุดท้ายมันก็จะความคิดเช่นนั้นมันก็จะสาบสูญไปเองมันจะถูกสังคมนี่ขับไล่ไปเองนะครับสังคมที่เขามีความยุติธรรมสังคมที่เขาต้องการอยู่อย่างมีความสันติสุขในแผ่นดินนี้ที่เราร่วมสร้างกันมาร่วมพลีชีพบรรพบุรุษปกป้องกันมาเนี่ยนะครับอย่าให้ใครมาทำร้ายอะไรจะอย่าให้ใครถือประโยชน์ไม่รู้เขามีปมอะไรในพวกนี้นะครับเขามีปมอะไรข้างหลังแหละและเที่ยวรื้อเรื่องนี้และอยาก ให้สังคมแตกแยกเราต้องทันด้วยนะครับว่าพวกเขานี่เจตนาร้ายเพราะนั้นรักกันนะครับ และก็ไม่ก้าวล่วงในเรื่องราวของศาสนาให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์